5 เทคนิควันนี้ดื่มน้ำยังไงให้เป็นนิสัยนะคะ Ticha จะเอาเทคนิคมาบอกนะคะ แต่ก่อนจะฟังนะคะ ฝากกดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ ไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ สาวๆหลายคนก็รู้ใช่ไหมคะว่าน้ำเปล่านะคะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราอย่างยิ่งนะคะ วันนี้เราจะให้ทริคของการสร้างนิสัยใหม่ในการดื่มน้ำนะคะ ข้อแรกนะคะ เราต้องนะคะตั้ง step นะคะของการดื่มน้ำไว้เลยนะคะ ก่อนนอน1ครั้งนะคะ หลังตื่นนอน1ครั้ง แล้วก็หลังจากที่เราเข้าห้องน้ำอีก1ครั้งต้องนะคะหมั่นพกน้ำเปล่าติดตัวไว้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราอยากจะไปไหนมาไหนนะคะ ให้หยิบน้ำเปล่านะคะ ติดตัวให้จนเป็นนิสัยนะคะ ถ้าเราเบื่อน้ำเปล่านะคะ ให้เราลองหยิบผลไม้นะคะ หรือว่าแม้กระทั่งเครื่องดื่มที่ทำให้เราสดชื่นอย่างเช่นนะคะ พวกเครื่องดื่มต่างๆ หรือคอลลาเจนพยายามผสมลงไปในน้ำเปล่า เพื่อให้เราเพิ่มรสชาตินั่นเองนะคะ 4นะคะ เราค่อยๆจิบนะคะ วันละน้อยๆนะคะ ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ให้เราสร้างนิสัยใหม่ของการชอบทานน้ำเปล่าลงไปนะคะ และก็ข้อ 5 ข้อสุดท้ายนะคะ พยายามทานอาหารนะคะ ที่มีจำพวกน้ำซุปนะคะ พยายามทานลงไปด้วยนะคะ เราจะได้มีนิสัยของการชอบทานน้ำเปล่าเกิดขึ้นนะคะ อยากเห็นสาวๆนะคะ ทุกคนสวยสุขภาพดีไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมกดแชร์ไปให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ